บอกตามตรงนะเว้ยว่าวันเสาร์เนี่ย วันนี้เนี่ยคือผมไม่ค่อยอยากจะกดแรงสักเท่าไหร่นะครับนะ จากสถิติของผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือ วันเสาร์เนี่ยไอ้เหี้ยคือผมแพ้บ่อยมากครับนะอาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้นะแต่ก็จริงอ้าวไอ้ที่นี่มันห้าวอ่ะไอ้มันต้องการอะไรจากสังคมวะ อ้าวต่อยกูรัวๆอย่างนี้ รับรองว่ามึงเจอกู late game แน่นอนในเวน ดูเหมือน carry จะมาเวทนะครับเพราะฉะนั้น เรามาช่วยดีกว่า อุ้ย carry ทำหน้าที่ได้ดีมากนะเอาเอาเอาไป เอาไปเออเออปึ๊บปึ๊บเอาดิเอาดิห้าวกว่าน้องห้าวกว่าน้องเกือบตายแล้วนะ อุ้ย ตายหาหมดนะครับจังหวะนี้คือลาก่อนเพื่อนปึ๊บไปละเจอกันเนี่ย เออซื้อดื้ออ้าวชิบหายไม่สวยเลย ถ้าเมื่อกี้คิกซี่มานะผมบอกเลยว่าสวยแล้วแต่คิกซี่แม่งไม่มาว่ะ แม่งเลยเป็นอีกเวหนึ่งเฮ้ยคีล่ามาหูเฮียอะไรวะหน้า นะกูว่าแล้วแปลกๆแล้วนะครับนะ วันเสาร์สำหรับกูนี่มันเริ่มทำงานแล้วเฮ้ยเฮียอะไรวะ เกินไปน้อง ไอ้เฮียมึงจะอะไรขนาดนั้นพวกมึงได้ป้อมเลยเหรอ ไอ้เฮียพวกมึงของจริงว่ะมาเด้ พวกมึงจะเอากูของจริงเอาเด้ เอาเด้เอาเด้ลาดกูสู้อยู่นะเอาเด้โอ้โหเฮียเฮ้ยไม่มีใครมาจริงเหรอกูโดนได้ป้อมสามคนอย่างนานครับไม่มีใครมาแล้วไวโอไปกลางหาพ่อมึงเหรอ ผมว่าผมได้ได้กินตู่ตู่แล้ว เริ่มมีกลิ่นตู่ตู่ออกมาจากตัวกูแล้วครับท่านครับมาเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแปลกๆแล้วไอ้สัตว์ไอ้เล้งเล้งอย่าเล้ง อ๋อ ไอ้เหี้ยดูไอ้โอมันเข้าไปใหม่วะนะเหี้ย เอาแล้วนะ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้ช่างแม่งแล้วกันนะครับนะ เฮ้ยแต่คิกซี่แม่งคิกซี่แม่งไม่ไอ้นี่จริงๆว่ะผู้ชม ซี่มันไม่ไปเลนอื่นจริงๆว่ะ คิกซี่มันอยู่เลนกลางอย่างเดียวเลยดูดิขนาดตายมันยังตายอยู่เลนกลางอ่ะไอ้เหี้ยมันใจรักขนาดไหนอ่ะคุณผู้ชม ในขณะนี้คิกซี่ก็ยังปกป้องป้องจนถึงสุดท้ายของชีวิตนะครับนะ มันไม่เคยที่จะหนีไปไหน ถือว่าเป็นคนที่จงรักภักดีต่อเลนนะเลือกเลนกลางมาก็ต้องไปกลางถูกไหมล่ะเอออย่าไปเลนอื่นได้ไงอะน้องเออเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหทาร่ากูช่วยแล้วเพื่อน ช่วยชีวิตแล้วเอาพามันบึ้มขอ assist หน่อยวะไอ้เหี้ยกูเป็น support นะเว้ยเอาเอาพามัน ปึ้มโอ้โหเหี้ยก็คือไปให้เขาฆ่าจนมันเกิดหมดแล้วอ่ะโอ้แม่งกดยอมแพ้อย่างไวเพิ่งเล่นมาหกนาทีมึงบ้าปะเนี่ยไอ้สัตว์ มึงยาววะล่ะฮะ มึงอยากเอาวะล่ะเฮ้ยลิงลิงลิง เชี่ยลิงมันก็ก้าวหางเกินลิงใจเย็นลิงโอ้ปล่อยแม่งตายไปกูไม่อยากจะเข้าไปช่วยแล้วไอ้เหี้ยเรื่องไปงั้นอ่ะ เออลิงก็ยังตายอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครเห็นเลยนะว่าลิงโดนไล่ได้ว่ะไอ้เหี้ย เอาคิกซี่ปุ๊บปุ๊บเอาออกว่าพวกมึงเดี๋ยวตายห่างกันหมดเอออาติคีไปคิกซี่เอ้ยใครเข้าไปออกมาก่อนใจเย็น เออฆ่ามันลิงฆ่ามันฆ่ามันเออทำฟรีทำฟรีเอ้ากูไม่มีไม่มีล้างนะ ห้าวเหรอห้าวเหรอทำทรงเหรอทำทรงเหรอเกมนำแล้วทำทรงเหรอพวกมึงอ่ะใจเย็นแล้วก่อนแล้วก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ลิงวิ่งไปแล้วครับไปเฮสุดขอบลิงลิงตายโอ้โหกูจะมาช่วยซะหน่อยนะครับ กูก็อุตส่าห์เสียสละเล่นโลมมิ่งให้นะเว้ยพวกมึงแม่งอะไรวะเนี่ยโอ้ คนที่เป็นโลมมิ่งมันก็ท้อเหมือนกันนะเวลาที่แบบเอ้ยเฮียตำแหน่งที่มันไม่เห็นค่าเลยพวกมึงอ่ะแต่ว่าพวกมึงกลับได้เล่นตำแหน่งที่มันแบบ มีประโยชน์ต่อทีมพวกมึงก็ทำไม่ได้อ่ะอือวันเสาร์ไอ้เหี้ยกูเหงาแน่นอนนะครับ เทลเนี่ยแม่งเปรี้ยวๆจัดเลยเทลเนี่ย เทลเนี่ยเปรี้ยวๆจัดเลยอืมแล้วได้ฆ่ามันฆ่ามันเออกูฆ่าแล้วละปุ๊บปุ๊บปุ๊บฆ่าไปละอ้าวเวลาแต่กูฆ่าไปแล้วมาดิเอามันเล่นเล่นล่างล่างบวกอยู่เล่นล่างบวกอยู่อย่าไปไหนอย่าไปไหนมันไม่ไหน จะไปไหนพวกมึงอ่ะจะไปไหนกูฟิกไปแล้วด้วยนะเห็นแม่มาดิโทษทีนะพวกมึงได้คีได้ขี้แอค มันก็ขี้แอคเหรอขี้แอคเหรอ แอคเยอะนักเหรอแอคเยอะนักเหรอกูบอกแล้วอย่าให้กูเกิด ถ้ากูเกิดแล้วมึงไม่ได้แอคกูบอกเลยนะครับนะอืมเวน ดันป้อมดันป้อมไหวไหวเราต้องไหวเพื่อน ต่อให้พวกเองจะกระเลกกระกันแค่ไหนก็ตามอะไร มาเด้อะไร วิ่งไล่แล้วจังหวะนี้กูทำเปรี้ยวมากนะครับทำตัวเปรี้ยวอยากกินข้าวเหนียวติดฟันเอาบูขอเอาบูนะครับแหมใครเอาบูไปเมื่อกี้นะครับเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนทาร่าว่าเลนนี้มันไม่เสียวว่ะและคลิกที่กูเข้าไปแบบไม่มีหวั่นไงเริ่มเราเราเราก็เริ่มเปรี้ยวเหมือนกันจังหวะนี้คือเราเริ่มเปรี้ยวเหมือนกันแล้วจังหวะนี้ โอ้โหถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไปถอยก่อนเราเปรี้ยวเกินไปเราเพื่อนดึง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 เราโดนล่าครับเราโดนล่า จังหวะนี้เราโดนล่าด้วยเราโดนล่าครับเอาดิไว้เลย หนีไปไวเลส ไปเลยล่างก่อนไอ้สัตว์ที่นี่มันห้าวเกินไปว่ะห้าวเกินไปแล้วมึงห้าวเหรอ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 ตายซะอีกเหี้ยโง่ บังอาจมาทำเลนกูนะครับนะแม่ง อย่าทะลึ่งบึงเบ๋เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูบวกแล้วพิกซี่ออกไป อ่าไอ้เหี้ยกิลเดอร์มันทำรู้ไอ้เหี้ยมันทำรู้เรื่องนะแหมเมื่อกี้กูไปฆ่า ฆ่าโซโล่เทวนาถมาเฮ้ยถอยก่อนเพื่อนถอย เลือดไม่พร้อมว่ะ ถอยเลยนะครับเมื่อกี้กูเห็นทาร่าโดนนั้นกูก็ถอยละสัตว์ พวกมึงนี่มันขี้ขาดตาขาวจริงๆนะแค่ป้อมหายไปสองสามป้อมไปกดยอมพงยอมแพ้ ยังเหลืออีกตั้งหลังป้อมนะไอ้ที่มันอะไรห้าวเหรอ ถ้ามันมันทำเฟี้ยวกันจังวะพวกมึงเลยมั้ยมันทำเฟี้ยวกันจังวะ อ่ะเด็กวันเตะเราเจอกันเพื่อนไม่มีอะไรจะเสียแล้วเคลียร์คลิปก่อนนะครับนะ เข้ามาเด็เข้ามาบอกเข้ามาแค่นั้นแหละนะกูไม่เกรงกลัวพวกมึงอยู่แล้วบอกมารับคำท้าไม่ว่าหน้าไหนฆ่ามันก่อนเพื่อนใจเย็น เราไม่มีทางชนะแล้วแต่เราจะไม่แพ้แบบขี้ขลาดเข้าใจปะ และคิกซี่กูเปิด ulti เข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหคิกซี่กูแตกตั้งแต่ยังไม่ทันหายใจแรกนะโอ้โหเอาดิ โอ้โหลิงเข้าเข้าไม่ได้ลิงยังล้วงไม่ได้เลยจะทำประโยชน์อะไรได้วะไอ้เหี้ยแต่ลิงก็ทำดีสุดแล้วล่ะถ้าเข้าไปก็ตายนะครับนะ สู้ไม่เข้าไปดีกว่านะคีล่ามันเกิดแล้วมันทำทรงไงจริงๆแม่งไม่มีเหี้ยหรอกอ่า เอาเอาเอาทำทรงเหรอทำทรงเหรอทำทรงเด็กเนื้อเหรอรอ ulti กูอีกสักสิบกว่าวิไหมใครใครใครอยากกดปฏิเสธแสดงว่ากูรู้แล้วไอ้ที่นี่คือแม่งกำลังแบบว่า แบบว่าโอ้โหป้อมแตกอะเนี่ยเออไม่ทำเหี้ยอะไรยืนโยกอยู่ในป้อมอะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เป็นไงครับวันเสาร์ไอ้เหี้ย กูว่าแล้ววันเสาร์แม่งเป็นวันหยุดไอ้เหี้ยเอ้ย อย่าให้กูรู้นะใครแม่งพยายามกด ยอมแพ้ อ๋อไอ้เหี้ยไวโอเลตหลุดนะครับนะอืมกูว่าแล้วไอ้เวน โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งจอดี้ motherfucker ด้วยนะสวัสดีครับ